คนขยันไม่มีวันอดตาย เหงื่อโทรมกายก็ยังมีข้าวกิน ไม่งอมืองอเท้าให้เขาหมิ่น ชีวิตต้องดิ้น ตราบจนสิ้นชีวี คนเกียจคร้านเอาแต่แบมือขอ มัวแต่ท้อขอเขากินไม่ดี โทษดินฟ้าวาสนาเสียนี่ เกิดมาทั้งทีไม่อายผีปู่ตา อวัยวะครบ 32 เราทั้งพ้องต้องใช้ให้คุ้มค่า พ่อแม่เลี้ยงดูให้เรียนรู้วิชา เติบโตขึ้นมา อย่าให้เสียค่าข้าวแกง คนขยันไม่มีวันอดตาย เหงื่อโทรมกายพอได้พักเอาแรง เหมือนตะวันที่ลาลับดับแสง วันใหม่ก็แพลง ทอแสงอรุณเรืองรอง เหมือนตะวันที่ลาลับดับแสง วันใหม่ก็แพลง ทอแสงอรุณเรืองรอง